ทีนี้กองทุนนะครับเราก็ยังแนะนำนะครับในตัว theme play ภาพระยะ 12 เดือนยังแนะนำเป็น TUS Fin A นะครับหุ้นกลุ่มการเงินสหรัฐตัวนี้เป็น Passive Fund เนาะก็ลงทุนในหุ้นการเงินทั้งหมดนะครับตราสารหนี้โลก duration ประมาณ 3-5 ปีนะครับตัวของ UGIS N นะครับตัวนี้ก็เป็นตราสารหนี้โลกที่สามารถลงทุนได้เหมือนเดิมนะฮะ yield เด้งขึ้นมา 4.7 4.8 นะครับแนะนำทยอยลงทุนนะครับบางท่านก็อยากจะได้ 5 ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากรอ 5 ก็รอไป แต่ถ้าใครอยากลงทุนระยะกลางยาวเพื่อล็อกยิวผมแนะนำทยอยได้เลยนะครับส่วน SV US Small A นะครับอันนี้หุ้นสหรัฐขนาดเล็กทยอยลงทุนได้เหมือนกันนะครับ Principal VNEQ A เวียดนามเรายังชอบอยู่ แต่สั้นๆเนี่ยจะเห็นว่าราคาหุ้นไม่ไปไหนเนาะเพราะว่าโดนเรื่องของค่าเงินกดดันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย BGO นะฮะอันนี้อาจจะต้องเรียนนักลงทุนนิดนึง BGO เนี่ยนะครับมันไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนาะตอนนี้ถ้าบาทมันเริ่มพลิกกลับมานะครับอาจจะต้องเปลี่ยนกองนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับส่วน Event Play ที่เป็นเทรดสั้นนะครับเราแนะนำเป็นตัว K China A วงเล็บ A นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่เน้น all share และมีเบต้าที่สูง การแกว่งไกวของราคาเนี่ยจะเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วนะครับส่วนใครบอกว่าไม่อยากเลือกการเงินเลยคุณอะอยากได้สั้นๆก็เป็น AF Mode HA นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่มีปราการนะครับส่วนตัวอื่นนะครับหุ้นเหมืองทองก็คล้ายๆกับทองคำนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับส่วนตัวหุ้นไทยนะครับบางท่านอาจจะมีบอกเอ้ยทำไมไม่มีหุ้นไทยเลยเพราะว่าในพอร์ตเราเนี่ยตอนนี้เราโฮอยู่นะครับแล้วก็สถานการณ์หุ้นไทยตอนนี้เนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือต้องบอกว่าตัวปันผลเนี่ยหุ้นปันผลเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับตัวลงแรงนะแต่ว่าหุ้นตัวอื่นเนี่ยในตัวเซ็ตเนี่ยปรับตัวลงแรงมากนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใกล้ช่วง earning season เนาะเราต้องไปติดตามเรื่องผลประกอบการเรื่องการจ่ายปันผลจะจ่ายได้เท่าเดิมหรือเปล่าหรือจ่ายได้ดีกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราถือโฮรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยถ้ามันดีขึ้นงบมันเริ่มดูดีนะครับ นโยบายรัฐบาลสนับสนุนเนี่ยนะครับเราค่อยปรับมุมมองอีกครั้งหนึ่งนะครับ